สวัสดีครับ ผมป้อมเมทัลเอีย กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับคลิปนี้ เราจะมาดูกันครับ ว่าในช่วงเดือนนี้ ช่วง christmas Merry Christmas และช่วงปีใหม่ Happy New Year ผมจะซื้ออะไรให้เป็นของขวัญกับตัวเอง ไปชมได้เลยครับ และนี่ก็คือของขวัญที่ซื้อให้กับตัวเองครับ ซีดีเพลงเฮฟวี่มือสอง จำนวนสิบแผ่น เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีแผ่นอะไรกันบ้าง เรามาดูกันเลยนะครับ แผ่นทั้งหมดนี้ได้มาจากการประมูลออนไลน์ ราคานี่ใช้ได้เลยครับ ราคาย่อมเยาคุ้มค่าจริงๆ สำหรับแผ่นที่หนึ่ง วง ดี เอ ดี นะครับ ชุดอะไรเนี่ย No Fuel Left for the Pilgrims แปลว่าเช่นใด น้ำมันไม่มีสำหรับ ชาว ชาวอะไร ชาว Pilgrims แปลไม่ถูก นะครับ ก็เป็นวงจากเดนมาร์ก นะครับ ตอนแรกนึกว่าวงเป็นพวกวงอเมริกัน เห็นมีเขาควายพวกแนวนึกว่าเพลงออกแนวคาราบาว <laughs> นะครับ เพลงใช้ได้ครับ ออกแนวเฮฟวี่ลูกทุ่งลูกทุ่ง โจ๊ะโจ๊ะดีนะครับสำหรับชุดนี้ ปกด้านหลัง ทุ่งลูกทุ่งหน่อย สำหรับ แผ่นที่สองนะครับ วง Kix ชุด Hot Wire นะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ห้าของวงนะครับ ออกมาหลายชุด ก็จะเป็น Hard Rock Glam Metal เช่นเดียวกันนะครับ ก็สไตล์ก็คล้ายๆ อันนี้ก็ออกแนวนักร้องเสียงสูงๆหน่อยนะครับ แผดๆหน่อยนะครับ ปกสวยนะครับ ชุดนี้ แผ่นญี่ปุ่น สำหรับแผ่นที่สาม นี่เลย เจ้าพ่อแอลิสคูเปอร์ ชุดอะไรอ่ะ Raise Your Fist and Yell เป็นชุดที่สิบนะครับ ของเขาเป็นชุดที่สิบของเขางานเดี่ยวนะครับ Raise Your Fist and Yell ก็ตามภาพนะครับ ชูกำปั้นแล้วก็แหกปากนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับพ่อแอลิสคูเปอร์ ปกมันดี นี่ข้างหลังก็สยองสยองหน่อย ต้องมาแนวนี้ ครับแผ่นที่สี่นะครับ วง Tesla นะครับ Tesla ไม่ใช่รถนะครับ ไม่ใช่รถ เป็นวงอเมริกันนะครับ ชุดอัลบั้มอะไรอะ Bus Bust the Nut ก็ มีทัวร์นะครับ มีทัวร์มีทัวร์ให้แตกครับ เป็นชุดอัลบั้มที่สี่นะครับ วงแนว hard rock อเมริกันนะครับ มันดีครับ มันดีครับ ปกก็ออกแนว กลไกกลไกหน่อย เครื่องจักรนะครับ งานดีครับ รับแผ่นที่ห้า นี่เลย Talisman นะครับ เป็นวงของมือเบส Marcel Jacob นะครับ เป็นมือเบส เคยเล่นให้ Yngwie J. Malmsteen นะครับ เคยเล่นให้อะไรอะ นะ <laughs> นึกไม่ออก แต่สรุปแล้วเขาไปเอานักร้องนำมานะครับ เจฟสกอตโซโตนะครับ เคยเล่นด้วยกันใน ตอนอยู่อิงวีนะครับ งานออก hard rock นะครับ เป็นวงสวีเดนนะครับ แต่นักร้องเจฟสกอตโซโตนี่ครับเป็นชาวอเมริกันเปอร์โตริโกมาจากเปอร์โตริโกนะครับ งานดีครับ มัน ปกอาจดูธรรมดาธรรมดา แผ่นที่เท่าไหร่แผ่นที่หก นี่เลยครับ วง The Darkness ความมืดนะครับ ชุดนี้คือชุดอะไรวะ One Way Ticket to Hell and Back ตีตั๋วเที่ยวเดียวไปนรก แล้วทำไมต้องกลับด้วยล่ะ ก็เที่ยวเดียวนะครับ เป็นอัลบั้มชุดที่สอง วงอังกฤษนะครับ เพลงมันดีครับ ติดใจตั้งแต่ชุดแรก ปกก็สวยงามดีนะครับ ชื่อวงก็ โลโก้สวยดี งานมัน ปกวิวสวยนะครับ ต่อเนื่องจากด้านหน้า แผ่นที่เจ็ดนี่เลย มือกีตาร์สุดโปรดนะครับ Michael Schenker Group ชื่อชุดอาจจะ ออกเสียงยากหน่อย Arachno Arachnophob อะไรวะ Arachnophobia นะครับ เกี่ยวกับพวกกลัวแมลงแมลงมุมเนี่ยนะครับ หลอนนะครับ อัลบั้มนี้เป็นชุดที่เท่าไหร่วะเป็นชุดที่สิบเอ็ดของเขานะครับ เป็นยุคนั้นเป็นยุคที่เขา สุขภาพไม่ค่อยจะดีนะครับ ดูอ้วนมีเคราๆลกลุงลังอาจจะติดยาด้วยนะช่วงนั้นนะช่วงนี้งานค่อนข้าง นิ่งๆนะครับ แต่ก็ต้องหาเก็บครับสำหรับ วงที่ชื่นชอบ เอ็ม เอส จี นะครับดูสภาพ แต่งตัวเป็นฮิปฮอปเลยอลัมบอย ไมเคิล แผ่นที่เท่าไหร่ล่ะ แผ่นที่แปด ก็เป็นวงที่มีไมเคิลเชงเกอร์อยู่เหมือนกันนะครับ ยู เอฟ โอ อัลบั้มนี้ Walk on Water ยู เอฟ โอ นี่อัลบั้มที่สิบสี่ สิบสี่ นะครับพี่น้อง สิบสี่ ก็ line up สมาชิกก็ เนี่ยนะครับ เสียงเครื่องบินมาดังสนั่น ตอนนี้ก็ยังยังฮอตอยู่พอสมควรนะครับไมเคิล ยังโอเคอยู่ เพลงดีครับ เพลงนี้ฟังชุดนี้เพลงฟังมันนะครับ Walk on Water เดินบนน้ำ ข้างหลังก็ไม่มีอะไร ฟ้าฟ้าธรรมดา แผ่นที่เก้านะครับ วงอังกฤษ นี่เลย Praying Mantis นะครับ ตั๊กแตนตำข้าวใช่ไหม ปก ปกสวยงามมาก เหมือนเหมือนเทวีเสรีภาพนะ มีตั๊กแตน กะโหลกมีอะไร สวยจริงๆครับ ปกอัลบั้มชุดที่สองของวงนะครับ วงอังกฤษอาจจะเป็น hard rock ไม่หนักหน่วงอะไรมากมายนะครับ ปกสวยจริงๆ สวยงาม สวยงาม ซื้อประปกจริงๆนะครับ ซื้อประปก เพลงนี่ยังไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่ ก็มาที่แผ่นสุดท้ายเลยนะครับ เป็นงานรวมฮิต ของวงนี่เลย Journey การเดินทางนะครับ Greatest Hits Open Arms นะครับ ชุดนี้มี มีเพลงเด็ดๆอยู่ สิบหก เพลงนะรวมมาครับ ชุดนี้ฟังรวดเดียวเพลินๆนะครับ ต้องมีนะครับ รวมฮิต Journey โอเคครับ ครบถ้วน สิบ แผ่น ฟังกันเต็มอิ่มช่วงข้ามปีเลยนะครับ เข้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นไงครับ สิบ แผ่น ที่เอามาให้ชม ก็แนว Hard Rock Heavy Metal โดยรวมทั้งสิ้นนะครับ คงจะฟังกันอิ่มข้ามปีไปเลย ยังไงก็ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อได้รับชมคลิปล่าสุด ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมมาจนจบ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย